วิธีทำขนมปังแบบซิซซ์เล่อร์กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยทำง่ายมากๆต้องลอง เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง papeega Channel ค่ะวันนี้ปามีวิธีการทำ Cheese Toast นะคะหรือขนมปังแบบซิซซ์เล่อร์มาฝากกันค่ะ ขนมปัง Cheese Toast แบบนี้นะคะจะกรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยมากๆเลยวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากๆด้วยค่ะหอมกรอบอร่อยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบนะคะใช้เพียงแค่สามอย่างก็จะมีขนมปังแบบแผ่นนะคะให้เลือกเป็นแบบแผ่นหนา นี่ เดี๋ยวปาจะแกะออกมาให้ดูนะคะ เนยแท้ค่ะชนิดเค็มหรือจืดนะคะวันนี้ปาใช้เป็นเนยชนิดเค็มค่ะห้าสิบกรัม พาเมซานชีสค่ะ ห้าสิบกรัม วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆหาภาชนะนะคะ ที่มีฝาปิดค่ะเพราะว่าเราสามารถเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะวันไหนจะทานก็สามารถนำเอาออกมาได้เลยค่ะอันนี้ป้าก็จะผสมไว้นะคะ เนยชนิดเค็มห้าสิบกรัมค่ะ จากนั้นป้าก็จะใช้ช้อนนะคะ กดไอตัวเนยเนี่ยให้มันละลายก่อนค่ะ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะมันก็เลยค่อนข้างแข็ง เมื่อเนยมันละลายตัวแล้วก็อ่อนตัว ได้แบบนี้แล้วนะคะให้ใส่ตัวพาเมซานชีสลงไปเลยค่ะห้าสิบกรัม แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ไอตัวเนี้ยค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ทานเลยก็สามารถปิดฝาแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นได้ค่ะ วันไหนอยากทานก็ นำมาออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ทาขนมปังได้เลย คนจนเข้ากันแล้วค่ะ เกลี่ย ออกก่อน เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของเนยทาขนมปังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปเรามาดูใน เนื้อขนมปังนะคะ ที่เลือกใช้วันนี้ค่ะ ปาก็ใช้เป็นของฟาร์มเฮาส์ค่ะ ลักษณะแผ่นมันจะค่อนข้างหนานะคะ ใช้แบบนี้จะอร่อยค่ะ นำไอตัวเนยนะคะ มาทาที่ขนมปังได้เลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแผ่นนะคะ ปาดใส่ขนมปังให้ทั่วแผ่นแบบนี้เลยนะคะ ทาปาดจนเรียบแล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็มาทาแผ่นต่อไปได้เลยนะคะ หรือจะจัดทรงให้ได้แบบซิซซ์เล่อร์เลยนะคะ ก็ตัดบริเวณในตรงหัวตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็หั่นให้ได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกับซิซซ์เล่อร์เลยค่ะ แล้วก็ทาได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ เวลาทาก็ทาปาดให้เรียบทั่วแผ่นเลยค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะก็ สามารถเก็บไว้ทาวันอื่นได้เลยนะคะ ปิดฝาค่ะ นำเข้าตู้เย็น ช่องธรรมดาได้เลยนะคะ วันไหนอยากทานเมื่อไหร่ค่ะ ก็นำออกมาทาใส่ขนมปังได้เลยค่ะ หลังจากทาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้กระทะเทฟลอนค่ะ จากนั้นใส่เนยลงไปในกระทะค่ะ ระดับไฟที่ใช้นะคะ ก็ใช้ที่เป็นไฟอ่อนค่ะ รอเนยละลายก่อนนะคะ ปริมาณเนยไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จากนั้นก็จะเอาขนมปังนะคะ ที่ทาเนยกับชีสแล้วอะค่ะ ลงกระทะค่ะ ให้คว่ำไอ้ตรงด้านที่เราทาเนยนะคะ คว่ำลงไปค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ไอ้ตัวเนยกับชีสเนี่ยมันละลายค่ะ จนกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ
หรือสีเหลืองทองกรอบเลยค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ
ระหว่างที่อังไฟค่ะก็ ระวังมันไหม้นะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ มันก็จะไอ้นี่แล้วนะคะ มันก็จะเหลืองเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วค่ะ กลับด้านหน่อยค่ะ เพื่อให้ด้านล่างนะคะ มันได้ โดนความร้อนด้วยค่ะ เมื่อด้านล่างได้โดนความร้อนบ้างแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะนำขนมปังลงไป ทอดนะคะ เรียกทอดแล้วกัน ให้ใส่เนยลงไปค่ะงั้นก็ นำ ด้านที่เราทาเนยกับชีสนะคะ วางลงบนกระทะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงแบบซิสเลอร์เลย อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่ามันจะไหม้เร็ว มันค่อนข้างที่จะไหม้เร็วค่ะ นี่ค่ะ สังเกตจากด้านล่างดูก็ได้นะคะ มันเริ่มเหลือง เป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ แล้วก็พลิก อีกด้านหนึ่งลงไปได้เลยนะคะ ด้านล่างมันตัวชีสกับเนยเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งลงไปได้เลยค่ะ เพื่อให้ด้านล่างนะคะมันได้โดนความร้อน ทิ้งไว้สักครู่เดียวค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตักขึ้นใส่จานได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำขนมปังแบบร้านดังค่ะ ร้านสเต็ก Sizzler นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะ อยากลองทำทานดูนะคะ วัตถุดิบก็หาไม่ยากเลย อย่าลืมลงไปทำทานกันดูนะคะ
วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทำขนมปังแบบซิซซ์เล่อร์ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆ สไตล์ papeega Channel ค่ะ